ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ก็จริงๆเทรนด์การแต่งหน้าบ่มแดดแบบสายฝอนะครับก็คือเราได้อิทธิพลมาจากการแต่งหน้าของเหล่าซูเปอร์สตาร์นะครับที่เราจะเห็นได้ว่าเวลาออกงานเนี่ยเขาจะมีการแต่งหน้าที่ดูสวยดู glow ดูมีความเป็น shading highlight บนใบหน้า อันนี้ก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยเกิดการที่ฮิตกับการแต่งหน้าลุคแบบสายฝอเพราะว่ามันสวยฉ่ำและมันดูสะดุดตา จริงๆฮิตกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะฮิตกันเป็นพิเศษเพราะว่าอาจจะเป็นด้วยว่าโลกโซเชียลเรามากขึ้นเราได้เห็น เหล่าบล็อกเกอร์สาวๆหรือว่ากลุ่มแบบว่าดารานักแสดงอย่างเงี้ยครับก็คือมาแต่งหน้าโทนสไตล์สายฝอกันเยอะก็เลยทำให้แบบว่าคนเนี่ยหันมาเป็นเทรนด์การแต่งหน้าในตอนนี้ครับ การแต่งหน้าแบบนี้เหมาะกับคนที่มั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งนะฮะสีผิวเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคเพราะว่าคนผิวขาวก็แต่งได้คนผิวแทนก็แต่งได้แต่จริงๆมันอยู่ที่ความมั่นใจ
ได้ยินช่างแต่งหน้าชื่อดังอย่างน้องฉัตรการันตีมาแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะลองเปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าให้เป็นลุคสวยแบบบ่มแดดสายฝอกันดูบ้างนะคะ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร คุณผู้ชมคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าแบบบ่มแดดสไตล์สายฝอค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปสำรวจดูกันนะคะ ว่าการแต่งหน้าลุคแบบนี้จะเป็นที่ชื่นชอบของใครอีกหลายคนหรือเปล่าค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้เรามาสำรวจความเห็นของคนทั่วไปกันดูบ้างนะคะ ว่าถ้าผู้หญิงแต่งหน้าสวยสไตล์บ่มแดดแบบนี้ แล้วเขาจะชอบไหม หรือมีความเห็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ก็สวยดีนะคะก็แปลกดีก็แล้วแต่คน
ก็ชอบนะ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
หนูว่ามันก็ดีนะ
มันก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยว่าเขาจะเข้าไม่เข้า
จริงๆบ่มแดดสายฝอก็คือเหมือนอารมณ์เวลาที่ตัวเราอย่างเงี้ยแล้วไปโดนแดดอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ชอบมีกระเล็ก ๆ ให้ดูเหมือนแบบสายฝอมันดูหน้าที่ดูธรรมชาติอ่ะไม่ได้แบบโบกรองพื้นจนหนาเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
แหมพี่มุกสาวสวยคนนี้บอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่าพี่กล้าที่จะแต่งหน้าแบบบ่มแดดสายฝอ เมื่อคุณพี่พร้อม เราก็ไม่รอช้าค่ะ เลยขอให้คุณพี่เขาแปลงโฉมให้เราดู จะออกมาเป็นยังไงลุ้นกันค่ะ โอ้โห เปลี่ยนลุคจากหน้าธรรมดา กลายเป็นนางฟ้าสวยแบบบ่มแดดสายฝอ เชื่อแล้วค่ะว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่งจริงๆค่ะ คุณผู้ชมคะ วันหยุดสบายๆแบบนี้ สาวๆ คนไหนอยากจะลองแต่งหน้าสไตล์บ่มแดด ไปเที่ยว ชม ชิม ชิล หรือจะช็อป ก็อาจจะช่วยเพิ่มเสน่ห์ทำให้คุณดูเก๋ไก๋ไม่เหมือนใคร แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าเสน่ห์ของผู้หญิงอย่างเราๆต้องสวยทั้งภายนอกและภายใน นี่แหละค่ะคุณค่าที่แท้จริง
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ